ข้อคิดชีวิตจากพระธรรมของพระเจ้านะครับวันนี้พระธรรมโยบบทที่ 31 ยืนยันและหยัดยืนในการทำดี ใน พระธรรมของพระเจ้าบทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านและคิดชีวิตเปลี่ยนและทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทางนะครับ บทที่31พระธรรมโยบก็เป็น บท เป็นคำพูด ของ โยบ เป็นบทสุดท้ายเป็น ครั้งสุดท้ายนะ ที่เขาพูดนะ เราจะมาดูด้วยกันนะครับว่า จากที่เพื่อนของโยบ3คนแล้วก็โยบได้โต้ตอบแล้วก็คุยกัน ได้ให้ข้อคิดมุมมองอะไรต่างๆกับพวกเราเนาะ ในตอนนี้เนี่ยนะครับเป็น ตอนสุดท้ายที่โยบจะพูดว่าโยบ จะพูดยังไงบ้างนะครับเราจะ มาอ่านไปด้วยกันนะครับพี่น้องเมื่ออ่านพระธรรมของพระเจ้าก็ตั้งคำถามนะพระเจ้าเปิดเผยให้เราได้เห็นถึงความบาปไหมตอนนี้เห็นถึงพระสัญญาของพระเจ้าหรือเปล่าเห็นถึง มุมมองท่าที ใหม่ๆหรือทัศนคติใหม่ๆที่ ได้จากในพระธรรมตอนนี้หรือเปล่านะครับมีคำสั่งไหมมี แบบอย่างไหมนะครับอ่ะทีนี้ ก็เชิญน้องมาเรียนะครับที่จะนำเราอ่านนะครับเชิญเลยครับ
ข้าได้ทำสัญญากับดวงตาของข้า แล้วข้าจะมองหญิงสาวด้วยใจ กำหนัด ได้อย่างไร อะไรจะเป็นส่วนที่ข้าได้จากพระเจ้าเบื้องบน และเป็นมรดกที่ข้าได้จากองค์ผู้ทรง มหิทธิฤทธิ์ เบื้องสูง มิใช่ความพินาศแก่คนชั่ว และหายนะแก่คนประพฤติชั่วหรือ และ พระองค์มิทรงเห็นทางของข้า และ นับทุกฝีก้าวของข้าหรือ ถ้าข้าเดินไปกับความเท็จและเท้าของข้า เร่งไปสู่ความหลอกลวง ก็ขอให้เอาข้าชั่งบนตราชูยุติธรรม เพื่อพระเจ้าจะทรงทราบความซื่อสัตย์ของข้า ถ้า ย่างเท้าของข้าหันออกจากทางนั้น และใจของข้าตามดวงตาข้าไป และถ้ารอย ดำ พลอย ใดๆ เกาะติดมือข้า ก็ขอให้ข้าวาง แต่ให้คนอื่นกิน และขอให้สิ่งที่งอกขึ้นเพื่อข้าถูก ถอนรากเอาไป ถ้า ใจของข้าถูก ล่อชวนไปหาผู้หญิง และข้าได้ซุ่มอยู่ที่ประตูเพื่อนบ้านของข้า ก็ขอให้ภรรยาของข้า
โม่
โม่แป้งให้คนอื่น และให้คนอื่นโน้มทับนาง เพราะการกระทำของข้าเป็นเรื่องชั่วช้าน่าอาย และเป็นความผิดอันมีโทษ เพราะนั้น จะเป็นไฟเผาให้ไปถึงแดนพินาศ และจะเผาทุกสิ่งที่ข้าได้มาจนสิ้น ถ้าข้าไม่รักเรื่องของข้าหรือทาสีของข้า เมื่อเขานั้นมาร้องทุกข์ต่อข้า แล้วข้าจะทำอะไรได้ เมื่อพระเจ้าทรงลุกขึ้น เมื่อทรงสอบถามข้าจะทูลตอบพระองค์อย่างไร พระองค์ผู้ทรงสร้างข้าในครรภ์มิได้ทรงสร้างเขาหรือ มิใช่พระองค์ผู้เดียวที่ทรงสร้างเราทั้งสองในครรภ์หรือ ถ้าข้าได้ หน่วงเหนี่ยวสิ่งใดๆที่คนยากจนอยากได้ หรือทำให้ดวงตาหญิงไม่
หม่นหมอง
หม่นหมอง หรือ ข้ากินอาหารแต่ลำพัง และเด็กกำพร้าไม่ได้กิน อาหารนั้นด้วย แต่ความจริงตั้งแต่เด็กมาข้าเลี้ยงดู เด็กกำพร้าเหมือนข้าเป็นบิดา และ ตั้งแต่เกิดข้าได้เป็นผู้แนะนำหญิงม่าย ถ้าข้าเห็นคนใดพินาศเพราะขาดเสื้อผ้า หรือเห็นคนขัดสนไม่มีผ้าคลุมกาย ถ้าเขามิได้อวยพรข้า และเขามิได้อบอุ่นด้วยขนแกะของข้า ถ้าข้าข่มเหงเด็กกำพร้า เพราะมีคนช่วยข้าที่ประตูเมือง ก็ขอให้กระดูก
สะบัก
สะบักหลุดจาก บ่าของข้า และให้แขนของข้า หักหลุดจากข้อต่อเถิด เพราะข้ากลัวภัยพิบัติจากพระเจ้า และเพราะความ โอ้อ่านตระการของพระองค์ ข้าจึงมิอาจจะทำเช่นนั้นได้ ถ้าข้าให้ทองคำเป็นที่วางใจของข้า หรือพูดกับทองคำนภคุณว่าเจ้าเป็นที่วางใจของข้า ถ้าข้าเปรมปรีเพราะสมบัติมากมายของข้า หรือ เพราะมือของข้าได้มามาก ถ้าข้าเพ่ง ดวงตะวัน ยันส่องแสง หรือดวงเดือน ยันเคลื่อนไปอย่างสง่า แล้วใจข้าถูก ล่อชวนอย่างลัดลัก และมือข้าส่องจุ แดดสุริยัน จันทรา นี่ก็เป็นความ ผิดด้วยที่ผู้พิพากษาจะต้องประโทษ เพราะข้าคงต้องปฏิเสธพระเจ้าเบื้องบน ถ้าข้าเปรมปรีเมื่อศัตรูพินาศ หรือ ลิงโลก เมื่อเหตุร้ายมาทักเขา ข้าไม่ยอมให้ปากของข้าทำบาปโดยขอชีวิตของ เขาด้วย คำเช่นสะ ถ้า คนในเต็นท์ของข้ามิได้กล่าวว่า ยังมีผู้ใดกินเนื้อที่เขาให้ไม่อิ่ม คนต่างถิ่นมิได้ ค้านแรงของถนนขั้นถนน ข้า เปิดประตูบ้านแก่คนเดินทาง ถ้าข้าปิดบังการละเมิดอย่างคนอื่น
ปิดบัง
โดยซ่อนความผิดไว้ ใน อกของข้า เพราะข้ากลัวมวลชน และ กลัวว่า วงตระกูลจะเหยียดย่านข้า
เหยียดหยาม
เหยียดหยันข้า ข้าจึงนิ่งเสียไม่ออกไปนอกบ้าน โอ้ ข้าอย่าให้สักคนหนึ่งฟังข้า นี่แหละลายเซ็นของข้า ขอองค์ผู้ทรง
มหิทธิฤทธิ์
มหิทธิฤทธิ์ต่อข้า โอ้ ข้าอย่าได้ สำนวนฟ้องซึ่งคู่ความเขียนขึ้น ข้าจะใส่ บาปแบบไปแน่ทีเดียว ข้าจะ มัดมันไว้ต่าง มงกุฎ ข้าจะ ทูลแจ้งทุกฝีเท้าของข้าแด่พระองค์ ข้าจะ เข้าเฝ้าพระองค์โดย
มิหวาดกลัว
มิหวาดกลัว ถ้าที่ดินของข้าร้องกล่าวโทษข้า และ
ร่อง
ร่องไถในนั้นพากันร้องไห้ ถ้าข้ากิน ผลิตผลของมันโดยมิได้เสียเงิน และทำให้เจ้าของที่ดินเดิมนั้นเสียชีวิต ก็ขอให้ต้นนั้นงอกแทนข้าวสาลี และหญ้า
สา
สะแร้งแทนข้าวบาเล่ จบถ้อยคำของโยบ
ขอบคุณพระเจ้าโอ้น้องมาเรียอ่านได้น่าฟังมากนะครับ พี่น้องครับนี่ก็เป็น พระธรรมบทหนึ่งที่ผมเชื่อว่า เมื่อเราอ่านแล้วเราก็ คิดตามแล้วก็ได้แนวคิดได้ข้อคิดจากพระธรรมของพระเจ้าในบทนี้นะครับเนาะ เป็น ถ้อยคำคำพูดของโยบเนาะที่กำลัง ยืนยันว่าชีวิตของเขาเนี่ย ไม่ได้ทำบาปจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบาปเรื่องราคะตัณหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความโลภ นะครับเงินทอง ให้สิ่งเหล่านั้นนะ เป็นใหญ่กว่าพระเจ้าเนาะหรือการกราบไหว้รูปเคารพนะการที่จะไปกราบไหว้บูชา ดวงดาว ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์อะไรเงี้ย ก็ไม่มีนะครับแล้วก็ การที่จะ ไป โลภเอาทรัพย์สินของเพื่อนบ้าน ไปโลภเอา ที่ดินอะไรเงี้ยนะครับหรือการไม่ได้ช่วยเหลือคนยากจนคน เด็กกำพร้าแม่ม่าย ซึ่ง สิ่งเหล่านี้ เขาไม่ได้ทำผิดเลย เขายืนยันสิ่งที่เขาทำมา เหตุผลเพราะว่า ถ้าทำในสิ่งที่ ไม่ถูกต้องทำผิดทำในสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในพระประสงค์เป็นสิ่งที่ทำให้พระเจ้าเสื่อมเสียพระเกียรติ นะ เป็นการทำผิดต่อพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าก็จะ พระเจ้าจะให้พิพากษาพระเจ้าจะลงโทษ แล้วก็ โยบบอกว่า พระเจ้าที่เราเชื่อเนี่ย เป็นพระเจ้าที่ มองเห็น พระองค์ทรงรู้พระองค์ทรง ไม่ว่าเราคิดในใจพระองค์ก็รู้ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ โยบเนี่ยได้ยืนยันแล้วก็ได้บอกนะ ว่าเขาเป็นอย่างนั้น นะและสิ่งที่เกิดขึ้น สถานการณ์ที่เกิดขึ้น โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นโยบก็ไม่รู้ว่า เป็นแบบไหน โยบก็ไม่เข้าใจก็ โยบ ต้องการที่จะ ได้รับคำตอบจากพระเจ้านะครับ เมื่อเราอ่านพระธรรมของพระเจ้าแล้ว เราก็ ตอบคำถามว่าพระเจ้ากำลังบอกอะไรกับเรา พระธรรมของพระเจ้าที่เราอ่าน มันเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตของเราเนาะ นั้นเมื่ออ่านแล้วผมก็ตั้งหัวข้อว่ายืนยันและก็หยัดยืนในการทำดี ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าสถานการณ์รอบข้างจะเป็นอย่างไร เราก็ยัง หยัดยืนที่จะทำดีต่อไป โยบเผชิญกับสถานการณ์ยากลำบากในชีวิตเผชิญกับโรค ที่ทุกข์ทรมานมากนะความป่วยที่ ไม่รู้จะบรรยายยังไงแล้วนะครับเราเคยเป็นฝีใช่ไหมน้องมาเรีย หรือเคยถูกหนามทิ่ม เคย บาดเจ็บไหม
เค
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเจ็บ
รู้สึกเจ็บนะ แต่โยบนี้ นะเป็นฝีทั้งตัวนะผมเคยเป็นฝีนะ เป็นฝีที่ขาเนี่ย ฝีเม็ดเดียวนะครับโอ้โหปวดทรมานมากเลยนะครับแต่โยบเนี่ย เป็นตั้งแต่ฝ่าเท้าถึงกระหม่อม ไม่มีรอยให้เหลือที่จะเป็นรอย ที่เป็นผิวดีๆเลยนะในพระธรรมของพระเจ้าบรรยายแบบนั้น แล้วโยบยัง ยืนหยัดที่จะทำดีต่อไปไม่ทิ้งพระเจ้าแล้วก็ ยำเกรงพระเจ้าถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า นั่นคือสิ่งที่ โยบกำลังยืนยันนะ ย่างเท้า ที่ เดินอยู่ในตาเดินอยู่ในแต่ละวันเนี่ยอยู่ใน สายพระเนตรของพระเจ้าแล้วก็อยู่ใน แผนการและพระประสงค์ของพระองค์ แล้วก็โยบบอกว่าถ้า ออกจากทางของพระเจ้าออกทำในสิ่งที่ไม่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้า นั่นคืออันตรายคือสิ่งที่โยบ ได้ทำมาตลอดชีวิตของเขานะครับ เมื่อ เราได้เรียนรู้ถึงชีวิตของโยบแล้วก็เราได้เห็นแบบอย่างชีวิตของโยบว่าโยบ ได้ทำในสิ่งที่ ถูกต้องทำในสิ่งที่ดีถึงแม้ว่าในเวลานี้สถานการณ์เกิดขึ้นในชีวิตของโยบโยบก็ยัง ยืนหยัดที่จะทำดีต่อไปที่ยัง ยำเกรงพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้าแล้วก็ทำตามพระประสงค์ของพระองค์ต่อไปพี่น้องครับในชีวิตของเราในเวลานี้เราเจอกับสถานการณ์ต่างๆความยากลำบาก ยังไม่สามารถที่จะเทียบได้กับความยากลำบากของโยบ ยังไม่สามารถที่จะเทียบได้กับความเจ็บปวดที่โยบเจอ สถานการณ์ชีวิตของเรา เรายังไม่สูญเสียเท่ากับโยบต้องสูญเสีย นะครับ เรา จะยืนหยัดอยู่ในทางของพระเจ้าอยู่ใน แผนการและพระประสงค์ของพระองค์ เราจะไม่หยุดเราจะไม่ถอยเราจะก้าวต่อไป เอเมนไหมครับ มาถึงข้อคิดคำถามจากพระธรรมของพระเจ้านะครับเมื่อเรา อ่านแล้วเราก็ ต้องมาถามตัวเองว่า คุณ สามารถยืนยันความถูกต้องของตัวเองได้อย่างไร เราลองประเมินชีวิตที่ผ่านมานะว่า เรายืนยันเหมือนโยบไหม ได้หรือเปล่าว่าเราทำแบบนี้แบบนี้ เพราะเรายำเกรงพระเจ้า เรา กลัวที่พระเจ้าจะพิพากษาลงโทษเรากลัวที่พระเจ้าจะ ไม่ให้เราบรรลุเป้าหมายในสิ่งที่พระเจ้าประสงค์ เราได้ยืนยันยืนหยัด ในสิ่งที่เราทำมาอย่างไรบ้างนะครับ เป็นข้อๆเลยนะครับในเรื่องของความโลภเงินทองในเรื่องของความสัตย์ซื่อ ความบริสุทธิ์ นะครับ ความยำเกรงพระเจ้า การทุ่มเทเพื่อที่จะทำตามพระประสงค์ของพระองค์เราลอง ประเมินดูสิว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมเมื่ออ่านพระธรรมของพระเจ้าผม ก็ได้ทำแบบนี้นะครับแล้วก็แบ่งปันแล้วก็ชวนพี่น้องเพื่อนๆนะครับได้ประเมินแล้วก็ได้ ตอบคำถามตัวเองนะครับ แล้ว ผมเชื่อว่าเมื่อเราประเมินแล้วเราก็อยากจะเป็นคนที่ยืนหยัดหยัดยืนอยู่ในทางที่ถูกต้อง แล้วผมเชื่อว่าทุกคนเกิดมาต้องการที่จะทำดีทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ไปทำพันธกิจเรือนจำก็ถามพวกเขาว่าคุณเกิดมา มีจุดประสงค์เป้าหมายที่จะทำผิดกฎหมายไหมเขาก็บอกว่าไม่มีเลยนะครับ ฉะนั้นจะมีชีวิตที่ถูกต้องชอบธรรมได้อย่างไร นั่นก็คือคำตอบคำถามที่เราต้องหาคำตอบก็ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องการที่มีชีวิตที่บริสุทธิ์ชอบธรรมชีวิตที่เราจะดำเนินอย่างถูกต้องชอบธรรม ได้คือโดยกำลังความสามารถของการทำดีของเราเนี่ยก็มีข้อจำกัดแล้วก็ไม่สามารถที่จะเป็นคนที่ชอบธรรมได้ ตลอดไป เนาะแต่เราขอบพระคุณพระเจ้าเรา มีพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าแล้วก็มาเป็นมนุษย์แล้วก็พระองค์ทรง ไถ่โทษบาปของพวกเรา ชำระเราให้บริสุทธิ์ชอบธรรมฉะนั้นเราจะมีชีวิตที่ถูกต้องชอบธรรมก็โดยพระเยซูผู้ทรงนำชีวิตของเราแล้วก็ขับเคลื่อนชีวิตของเรานี่แหละ เราทำเต็มที่โดยกำลังของเราโดยความสามารถของเราแต่ในส่วนที่เราไม่สามารถทำได้คือความชอบธรรมและบริสุทธิ์ ตามพระพระของพระองค์นั้นพระเยซูคริสต์ทำให้กับเรา แล้วก็ช่วยเราเราจะรักษาชีวิตที่บริสุทธิ์ชอบธรรมนั้นโดยการพึ่งพระเจ้าวันต่อวันนะครับ จะหนุนใจคนรอบข้างให้ยืนหยัดในการทำดีต่อไปคนจำนวนมาก ทำดี ระยะหนึ่งแล้วก็เมื่อเจอกับ ความยากลำบากเจอกับการ อะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยนะครับเขาก็เลิกทำดีต่อ ไม่ทำดีต่อ ก็ ล้มเลิกความตั้งใจ วินัยต่างๆสิ่งที่ดังนั้นเราก็อยากเห็นคนเหล่านั้นได้มุ่งมั่นนะที่จะยืนหยัดหยัดยืน ถูกไหมครับน้องมาเรียนะแล้วเราจะไป บอกเขา อย่างนั้นอย่างนี้นะก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะที่เขาจะทำตามแต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ในเวลานี้คือ เรา หยัดยืนอยู่ในความเชื่อแล้วก็มุ่งมั่นในการที่จะทำตามพระประสงค์ของพระองค์ต่อไปเมื่อเราทำแบบนี้หยัดยืนแบบนี้เชื่อฟังแบบนี้ชีวิตของเราก็จะอยู่ในแผนการและพระประสงค์ของพระเจ้าแล้วชีวิตของเราก็จะทำให้คนรอบข้างได้เห็นถึงผลที่เกิดขึ้นว่าเมื่อพระเจ้าช่วยเราแล้วก็นำเราเนี่ยชีวิตของเราเป็นแบบไหนเมื่อเขาเห็น และวันหนึ่งเขา ต้องการที่อยากจะได้รับพระพรจากพระเจ้าหรือ ได้มีชีวิตที่มีสันติสุข จากพระองค์ เมื่อนั้นเราก็บอกว่าพระเยซูคริสต์ช่วยแล้วก็นำเรา พระคำของพระองค์เป็นบรรทัดฐานแล้วก็พึ่งพระองค์ในแต่ละวัน ก็เปิดใจแล้วก็รับเอาพระเยซูแล้วก็ ทำตามพระคำของพระองค์ทำตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำตามพระเยซูเขาก็จะมีชีวิตที่ยืนหยัดในทางที่ถูกต้องไม่ว่าจะมีการล่อลวงการทดลองอะไรต่างๆมากมายเขาก็จะยังสามารถที่จะ อยู่ในทางที่ถูกต้องได้เอเมนไหมครับเราใช้เวลาในร่วมกันนะครับอธิษฐานต่อพระเจ้า อะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่จะเชื่อฟังด้วยกันทำตามด้วยกันนะครับข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ แบบอย่างชีวิตของโยบที่ ยืนยันแล้วก็หยัดยืนใน ทางที่ถูกต้องในทางที่ดีพระเจ้าขอพระองค์ช่วยเราแล้วก็นำเราที่เราจะ ยืนหยัดอยู่ในทางของพระองค์ถึงแม้จะเจอกับความยากลำบากแค่ไหนก็ตามพระองค์เจ้าข้าเราขอพึ่งพระองค์เท่านั้นอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพร ก็แบ่งปันด้วยการแชร์ไปขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่ เป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป